เราไปดูบรรยากาศกินเจกันที่เมืองพัทยาดีกว่านะครับ เทศกาลกินเจเมืองพัทยาคึกคักประชาชนแห่ซื้ออาหารเจแน่นมูลนิธิสว่างก่อนเริ่มกินกันพรุ่งนี้ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ดูบรรยากาศก่อนวันเปิดเทศกาลกินเจเมืองพัทยา ประจำปี 2568 ที่บริเวณหน้ามูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาโรงเจนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี พบว่าตลอดทั้งวันมีประชาชนและผู้ถือศีลกินเจเดินทางมาจับจ่ายซื้ออาหารเจ ไปรับประทานกันอย่างคึกคักส่งผลให้บรรยากาศร้านอาหารเจบริเวณโดยรอบมูลนิธิสว่างบริบูรณ์กลับมามีสีสันเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งบุญอีกครั้งนายธนัทปิยพันธ์เจ้าของร้านเหวงโภชนาเปิดเผยว่าราคาผักในช่วงเทศกาลปีนี้ขยับขึ้นเล็กน้อย ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติในทุกปี แต่ร้านยังคงจำหน่ายอาหารเจในราคาเดิมเพียง 50 บาทต่อกล่อง เพื่อให้ประชาชนสามารถร่วมถือศีลกินเจได้อย่างทั่วถึง โดยคาดว่าปีนี้จะมีผู้มาร่วมรับประทานอาหารเจกันอย่างใกล้ชิดและใกล้เคียงกับเมื่อปีที่แล้ว โดยบรรยากาศทั่วไปพ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านขายกันตั้งแต่เช้า จนถึงค่ำเพื่อรองรับผู้ที่มาซื้ออาหารเจ ซึ่งมีเลือกหลากหลายเมนูอาหารคาวหวานและของว่าง โดยบริเวณหน้ามูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานถือเป็นจุดศูนย์รวมอาหารเจสำหรับของเมืองพัทยาที่ประชาชนและนักท่องเที่ยว มักแวะเวียนมาทำบุญกันเลือกซื้ออาหารเจกันทุกปีสำหรับเทศกาลกินเจเมืองพัทยาประจำปี 2568 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 30 ตุลาคม 2568 ณ โรงเจนาเกียมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถาน เมืองพัทยาขอเชิญชวน สาธุชนร่วมงดเว้นเนื้อสัตว์ถือศีลทำบุญ สร้างกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
พวกผักพวก
พวกผักก็ขยับนิดนึง
ราคา
แต่ว่าเป็นเรื่องปกติของกินเจเทศกาลกินเจทุกๆปี ถึงเวลาก็พ่อค้าแม่ค้าก็ถือว่ามันก็ขยับ แต่ว่ารับได้นะ
ราคาตอนนี้ขายเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับที่ร้าน
ถ้าแกงก็50
50 บาท
ก็เหมือนกัน
ปีนี้คาดว่าคนน่าจะเยอะไหมครับ เปิดวันแรก
ก็น่าจะ พอๆกันนะ
พอๆกับทุกๆปี